สวัสดีนะผม มา EP 2นะครับ เฮ้ย ลุยเลย ฮู้ <laughs> ลุยไปเลย จะหลบไปไหนวะเนี่ยลุยไปเลย
ว่าติดไม่ได้อะ
แม่ <laughs> ก็อย่าให้ติดนะเนี่ยแม่ไม่ติดสักทีเลยอ่ะโอ้ย หลบเท่านั้นนะ
รถเกี่ยวเขายังไม่ลงเลย
เอาเรามันต้องเหนือรถเกี่ยวอีก
อีกแล้ว
แม่ <coughs> ย่องเบาเหลือเกินนะขับรถเนี่ย เอาเปลี่ยนคนขับซะละมั้ง มันยังไม่จมเลยล้อเนี่ย
แต่ทำเป็นเล่นไป
ลุยไปเลยไม่จมยังไงก็ไม่จมเหรอน่ะ
ติดแล้วทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว โอ้ย โลมเท่านี้แม่
ตาลุยเปล่า2,000แก
มาลงมาถ่าย
ไม่เอา
เอาไว้แล้ว
ไม่เอา
เดี๋ยวดิแกลุยไปเลยมันไม่ลึกหรอกนะ
จะลงไปลุยดิ
ไม่ลึกก็แกลุยไปครึ่งล้อเองนะ
ฮะ
จริงๆแกลั้นว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดู เอาละครับเอา
เฮ้ย ต้องย่อเข่าช่วยหน่อยอะ ช่วยดูลึกๆหน่อยเฮ้ย บ้าไงโหลมตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่โหลม เนี่ย แค่หัวเข่าเองเนี่ย
ใช่เปล่า
เออ
เฮ้ยที่ไฮโลกตรงไหนวะ
ไม่มีก็ข้าวมันก็ขึ้นอยู่เนี่ย เอาไหมตรงนี้ เฮ้ยก็พามานี่เลยตรงนี้มันเละแล้วไงก็มันก็ไม่ติด เนี่ยลุย
ติดให้ได้ไง
มันไม่ติดหรอกแหม
ก็ติดชิดอยู่ตรงเนี้ย
ใครอ่ะ
แถวนี้ไงเอ๋อะ
เฮ้ยแต่มันรถเด็กเล่น เฮ้ยแต่มีป่ายากไงก็ติดยากว่ะ นั่นมันหลบตรงไหนน่ะ
เอาก็ไม่โหลบด้วยว่ะ
เออ
ลุยไปแล้วอะโหลบมาเฮ้ย
ฮะ
ไอเอ็มติดตรงนี้นี่ทางนั้นอ่ะ
เนี่ยมาลุยงี้นี่ แม่ โอ้ยคนขับก็เก่งเหลือเกินกลัวติด แล้วพาไปเลย <laughs> พาเลย ติดจะกลับบ้านไม่ต้องกลัว ติดจะกลับบ้านเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เนี่ยนะโลมแก โอ้โหเล็มอยู่นั่นเอง
ตูดถูแล้วแกเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเอ๋ติดตรงนี้ เอ้า ไอเอ๋ติดทำไมไม่ติดวะ
รถเด็กเล่นนั่น หนู อัดดิบเลย
ไม่ไหวครับ
มาดูดเนี่ย อาเต้ ไอหมดไอหมด แต่มันก็เหยียบเลี้ยวไปดีเนาะ มันก็เหยียบเลี้ยวมันก็ไปดีอ่ะ
ก็ไม่ดื้อว่ะ
เดี๋ยว แกฟรีฉันดูสักรอบที่รอเนี่ยมันฟรีไหมเนี่ย <laughs> ดูเนี่ยจกเดินอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันเดินช้าแต่มันเดินไง
เออ อ้าวเฮ้ยล้อหน้าหาย ไหนวะน่ะ <laughs> เอาลุยเลย โอ้ย
เอาแล้ว
ฮะ
ถ้าแกยังท้อแล้วแกให้ฉันลุยเนี่ย
น้ำทิ่ม
เฮ้ยทำไมว่าเอ๋ติดตรงนี้เนี่ยติดตรงเนี้ยเอ๋อะ
รถเด็กเล่น
ไม่หายมันไม่ติดหรอกอะ
เออ อ่ะนะครับ <coughs> ถ้าเกิดใครสนใจรอนะ เบอร์โทรนะครับ 087แกจะเหยียบเลี้ยวทำไมแล้ว <laughs> เออ <laughs> แหม
ไม่อยากดูล้อฟรีอ่ะ
โอ้โห 0873127989 นะครับ เบอร์โทรนะครับแหม จะจบคลิปอยู่แล้วจะมาติดให้ดูอีก <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปตรงนี้ก่อนนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ